สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะพร้อมกับคุณพ่อนะคะนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
สวัสดีค่ะพ่อคะเราครั้งที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคตาต้อกระจกนะคะพ่อซึ่งมันก็มีรายละเอียดเยอะแยะนะคะเกี่ยวกับว่าทำไมถึงเป็นนะคะวิธีการป้องกันยังไงทีนี้เราคุยค้างกันไว้เวลาหมดซะก่อนครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการรักษา
เออใช่
นะคะ ค่ะ
เรื่องการรักษาต้อกระจกเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่จริงไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ รักษาง่ายแล้วก็ได้ผล พูดง่ายคือร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ แต่ว่าในการตัดสินใจทำเนี่ยอาจจะมีปัญหาสำหรับคนไข้ ตัดสินใจในการเลือกเลนเทียมเนี่ยนะ เนื่องจากเรารู้ว่าโรคต้อกระจกเนี่ยเกิดเนื่องจาก เลนของตาเนี่ยมันขุ่นใช่ไหมทึบแสง
ค่ะ
แสงผ่านเข้าไปไม่ได้ก็ทำให้เราเห็นภาพไม่ชัด และถ้าทิ้งไว้เราก็จะมองไม่เห็นและในสุดก็ตาบอดนะ
ค่ะ
ดังนั้นหลักการง่ายๆในการรักษาก็คือว่า เอาเลนออก เลนที่ขุ่นนะเอาเอาออก
เลนที่ขุ่นอ่าค่ะค่ะ
นะเราก็จะมองเห็นภาพได้เหมือนเดิม แต่เมื่อเอาเลนออกไปแล้วเนี่ย ภาพก็จะชัดหรือไม่เนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะ เราก็ต้องไปหาแว่นเว่นใส่เอาเองก็แล้วกันสมัยก่อนนะ
อืมค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย เอ่อ เคยมีคนทำตัวเป็นหมอเถื่อนเนี่ยนะ เขาส่วนมากเขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นหมอจีน
อืม
เขาจะเดินทางไปตามหมู่บ้านในต่างจังหวัดเนี่ย นะว่าอ้างว่าสามารถที่จะรักษาคนที่เป็น ตา
ตามองไม่เห็น
ตาบอดเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นต้อกระจกเนี่ย
อืม
ได้นะเขาทำยังไงรู้ไหม เขาเอาเข็มเนี่ยนะ มาเผาไฟให้ร้อนเป็นการฆ่าเชื้อนะ
ค่ะ
แล้วก็แทงเข้าไปตรงลูกตาดำอะ
ขนลุกฟังแล้วขนลุก <laughs> ค่ะ
เป็นไงไม่ใช่แทงร้อนๆนะก็คือ คือ ทำให้หายร้อนให้ ร้อนเนี่ยเพื่อฆ่าเชื้อ
อ่า
แล้วก็แทงดันให้ ไอเลนตาเนี่ยตกไปข้างหลังลูกตา
อุ้ยเหรอฮะ
แสงก็เข้าได้ก็มองเห็นได้ แต่ว่าอาจจะมองไม่ชัดก็ต้องไปใส่แว่นเอาอย่าง อย่างที่บอกไว้แล้วนะ ไอ้ภาพผ่านเข้าไปได้แล้วก็มองเห็นได้นะแต่
โอ้แต่ตอนแทงเนี่ยมันมันไม่มียาชาไม่มีอะไรเลยนะใช่ไหมแทงปุ๊บเข้าไปเลย
ไม่ไม่ไม่มีแต่มันก็ไม่ค่อยเจ็บนะ
อื ม เหรอคะ
ไม่รู้นะเขาก็ทนได้แต่พอทำแล้วก็หายเนี่ย
อ๋อโอ้ยแต่มันอันตรายเนอะถ้าแทงผิดแทงพลาดทำไง
เห็นนะ เออ
อืม
นะแต่นี้ ตอนหลังเนี่ยก็มีการดัดแปลงนะสมัยพ่อ
ค่ะ
เรียนแพทย์ใหม่ๆตอนนั้นนะเมื่อ สักหกสิบปีที่แล้วมั้ง
<laughs> ค่ะ
เพิ่งมีการเอา
อืม
เอาวิทยาการใหม่สมัยใหม่อ่ะที่เกี่ยวกับการทำผ่าตัด
อืม
ต้อกระจกเนี่ยมาใช้
ค่ะ
อาจารย์จากศิริราชเนี่ยท่านก็ไปเรียน ไปฝึกงานไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ ก็เอาการผ่าตัดเนี่ยมาใช้เป็นครั้งแรก สมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่มีเลนส์เทียม
ค่ะ
พอผ่าตัดเสร็จเอาเลนส์ออกคนไข้ก็มองเห็นเหมือนเดิม นะ
อืม
มองเห็นเหมือนเดิมแต่ว่าก็ต้องไปใส่แว่นดูใกล้ดูไกล
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดมานานแล้ว และพอตอนหลังเนี่ยเรารู้จักการที่จะเอาเลนส์เทียมมาใช้ก็ได้มีการพัฒนาการผ่าตัดขึ้นมา
อืม อืม
เรื่อยๆนะ
แล้วเลนส์เทียมเนี่ยมันช่วยอะไรคะเลนส์เทียม
ก็ก็เหมือนกับเลนส์ก็ก็เหมือนกับเลนส์ธรรมชาติของเรามีอยู่คือปรับแสงให้มันรวมเป็นจุดเดียวกันไง แล้วก็มองเห็นเพราะภาพมันจะรวมเป็นจุดถ้าเราไม่มีเลนส์ภาพมันก็ไม่รวมเป็นจุด มันก็มองไม่เห็นมันก็พลาดพลาดไปหมดแล้วก็ต้องใส่แว่น แว่นก็คือเลนส์เทียม
อ่า
ใช่ไหมอันหนึ่ง
อ๋องั้นหมายงั้นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่าในปัจจุบันเนี้ยสมมติมีมีเลนส์เทียมใส่เข้าไปแล้วคนที่ผ่าตัดออกมาเขาอาจจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็ได้เพราะว่าเลนส์เทียมมันช่วยในการปรับ
เดี๋ยวพ่อจะพูดให้ฟัง
แสงใช่ไหม อ๋อค่ะค่ะ
คุณพ่อของพ่อปู่ขอยอ่ะ
ค่ะ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเมื่อหกสิบปีเนี่ย ไปทำผ่าตัดที่ศิริราชก็ทำแบบเนี้ยคือเอาเลนส์
อืม
ออกไป เมื่อเลนส์ออกไปแล้วก็ก็ก็ต้องใส่แว่นคุณปู่ก็ใส่แว่น นะดูใกล้ดูไกล
อืม ตอนนั้นก็คือไม่มีเลนส์เทียมสมัยนั้นยังไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีเลนส์เทียม เพราะตอนหลังเราก็คิดเลนส์เทียมขึ้นมานะ
ค่ะ
ก็เลยเอาเลนส์เทียมมาใส่แทนเลนส์ที่เอาออกไป
อืม
นะแต่นี้การพัฒนาของการทำผ่าตัดเนี่ย คือครั้งแรก ที่เอามาใช้อะอย่างที่พ่อพูดไปแล้วก็คือว่า ผ่าตัดเอาเลนส์ออกแล้วก็จบกัน ใส่แว่นดูใกล้ดูไกล
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
พอมาตอนหลังนี่เรา รู้จักทำเลนส์เทียมขึ้นมาแทน เลนส์เทียมนี่ก็เอามาใส่หลังจากที่เอาเลนส์ เลนส์
เลนส์ที่มันขูดออกไปแล้ว
เก่าออกไปแล้ว
ค่ะ
ก็เอาเลนส์ใหม่นี่ใส่เข้าไปแต่เลนส์ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
มันยังเอ่อ ยังไม่รู้วิธีที่จะสลายเลนส์เก่า ใช่ไหมเดี๋ยวจะพ่อจะคุยให้ฟังถึงว่าเราสลายยังไง
ค่ะ
คือก็ต้องผ่าตัดใหญ่หน่อยคือใช้ผ่าตัดแผลประมาณสัก
อืม
แปดถึงสิบมิลน่ะก็เกือบเซนนึงอ่ะ นะผ่าไปแล้ว แล้วก็ไปควักเอาเลนส์อันนั้นออกมาจากแคปซูล
เลนที่มันขุ่นขาวเนี่ยเอาออกมาค่ะ
นะ เอาออกมา แล้วก็เอาเลนส์อันใหม่เนี่ยใส่เข้าไป
ใส่ ค่ะ
อันนี้แผลก็ใหญ่หน่อยแล้วก็ต้องเย็บแผลปิดด้วย
ค่ะ โอ้อืม
นะ อันนี้ก็เป็นวิธีเก่าซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เขาก็ไม่ค่อยทำกันแล้ว
อืม
นะเขาเลิกไปแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็วิธีต่อมาเขาก็ รู้จักวิธีที่จะ ย่อยสลายเลนส์เก่าที่มีอยู่เดิมเนี่ย นะเขาเรียกว่าการทำ phacoemulsification นะคือการเจาะรูเล็กๆที่กระจกตาคือไม่ต้องผ่าเหมือนสมัยก่อนอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ขนาดก็เล็กประมาณสักสามมิลลิเมตรนะ สามมิลน่ะนิดเดียว
อืม
นะแล้วเราก็ใส่เครื่อง อัลตราซาวด์เนี่ยเข้าไปสลายเลนส์ที่ที่ขุ่นเนี่ย
อืม
ให้ออกเป็นผงเลย นะแล้วก็ล้างดูดเอาออก
อันนี้ที่เขาเรียกว่ายิงเลเซอร์ไหมคะพ่อใช่ไหม
ก็เป็นเลเซอร์เหมือนกันน่ะคือไปสลายใช่
ใช่ไหมมันคือการยิงเลเซอร์อ่าค่ะ
แล้วพอสลายแล้วล้างออกหมดแล้วก็ใส่เลนส์เทียมเนี่ยที่ม้วนนะมันม้วนได้
อืม
ม้วนเข้าไปใส่เข้าไปทางรูเล็กเนี่ยไอ้ที่สามมิลเนี่ย
อืม
เข้าไปแล้วก็ เข้าไปอยู่ในแทนที่เดิม
ค่ะ
โดยไม่ต้องเย็บแผล
อืม
เนี่ยนะ อันนี้ก็เลนส์ที่ใส่เข้าไปใหม่ก็จะกลับคืนเข้าไปอยู่ในสภาพ นะโดยที่ไม่ต้องเย็บแผล
อืม
นะวิธีนี้เป็นวิธีที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย นะแผลเล็ก หายเร็ว
ค่ะ
สะดวกแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะ ผ่าตัดนี่ไม่คิดว่าไม่น่าเกินสามสิบนาที นะบางคนเก่งๆก็สิบห้านาทีก็เสร็จแล้ว
ค่ะ
นะ
ผู้ป่วยก็คือไม่ต้องอะไรเลยหยอดยาชาอย่างเดียวอย่างนั้นป่ะคะ
คือการผ่าตัดนี่ก็ใช้ยาหยอดยาชา
อืม
นะหรือบางคนถ้าเผื่อว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือบางคนผู้สูงอายุบางคนเนี่ย ก็ไม่ค่อยร่วมมือเท่าไหร่ก็อาจจะต้องฉีดยา บล็อกให้ ที่ลูกตา
อื
นะ
ม
เห็นก็จะดิ้นไปดิ้นมา
อืมค่ะ
นะ คือหยอดหยอดยาชาก็ได้
อืม
หรือจะฉีดยาก็ได้เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ย พ่อก็เคยผ่าตัดครั้งแรกนะ ตาข้างซ้าย ก็ทำโดยวิธีแรกเนี่ย คือผ่าตัดใหญ่
ที่ต้องเย็บด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องเย็บด้วย
อ่า
แล้วพออีกยี่สิบปีต่อมานะพอทำอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
ห่างกันเยอะพอสมควรนะ
ค่ะ
ทำอีกข้างนี้ตอนนี้ทำวิธีใหม่ คือเจาะรู
อืม
แล้วก็ใส่เลนเข้าไป
อืม
ถึงก็ก็สะดวกดี นะ
อืม
แต่นี้ปัญหามันมีอยู่ว่า เราจะควรผ่าตัดหรือไม่
ค่ะใช่ใช่
เดี๋ยวผมไหม คือปัญหาว่าเมื่อจะควรผ่าตัดเมื่อไหร่
อืมที่ที่เราถามกันไปครั้งที่แล้วเหมือนกันนะว่าคนไข้ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าถ้ามองไม่ชัดขนาดไหนถึงควรจะต้องผ่า
ใช่
ค่ะ
อันนี้ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นต้อกระจกเนี่ยนะ เราก็ควรไปพบแพทย์ใช่ไหมพอตาเรามัวหรืออะไรมองอะไรไม่ค่อยชัดเนี่ยนะ เราก็ไปหาแพทย์แพทย์ท่านก็จะ นัดตรวจเป็นระยะระยะไปอาจจะสามเดือนหกเดือนหรือปีนึงก็แล้วแต่ นะ จนกว่าเมื่อไหร่บอกว่า ควรถึงเวลาควรที่จะผ่าตัดได้แล้ว นะแต่นั้นท่านจะเป็นคนแนะนำเอง
ค่ะ
นะคนไข้มีหน้าที่ตัดสินว่า จะทำ หรือไม่
พร้อมไหม
<laughs> พร้อมไหม
อืมอืม
จะทำเมื่อจะทำเมื่อไหร่
อืม
นะ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งคือตัดสินว่าจะใช้เลนส์เทียมชนิดไหน
อ๋อมันมีหลายชนิดด้วยเหรอคะ
มันเดี๋ยวนี้มันพัฒนาไปมาก
อ๋อ ค่ะ
เลนส์เทียมเนี่ยมีอยู่สองชนิดนะ ชนิดแรกเขาเขาเรียกว่าเป็นเลนส์ระยะเดียวนะ เลนส์ระยะเดียวหรือเลนส์ชั้นเดียวเนี่ย นะภาษาอังกฤษเขาเรียก monofocal lens monofocal lens นะ อันนี้เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นระยะเดียวนะคือเป็นระยะไกล เวลาเราจะมองใกล้หรือเวลาเราจะอ่านหนังสือเนี่ย เราต้องมีแว่นของเราอีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็เหมือนแบบแว่นสายตายาวทั่วไปป่ะอย่างนั้นใช่ไหมคะอ่า
ใช่ ใช่
อ่า
แต่ว่าเราจะมองได้ระยะเดียว
ค่ะ
นะ อีกชนิดหนึ่งคือเขาเรียกว่าเลนส์ไหล ไหลชั้น
ค่ะ
หรือไหลระยะ
ค่ะ
นะเป็น multifocal lens นะอันนี้จะ ในตัวเลนส์นั่นแหละมันเหมือนกับการใส่เขาแว่นอะไรนะแว่นที่เขาเรียก
ที่มันมีเอ่อ
แว่น
progressive ใช่ป่ะ
progressive อ่ะนะ
อ่าค่ะ
จะเป็นเป็นหลายระยะ
มองไกลก็ได้มองใกล้ก็ได้อ่าค่ะ
มองใช่ แล้วเขายังแบ่งอีกนะมองได้กี่ระยะ
อืม
นะ ที่ปัจจุบันเนี่ยมันก็มีมองสองระยะมองสามระยะสองระยะคือเมื่อใส่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องใช้แว่น เรามองไกลก็ได้
อืม
มองใกล้ก็ได้
ค่ะ
แต่อีกอันหนึ่งเป็นสามระยะ
โอ้
นะคือมองได้ไกล ปัดระยะกลางแล้วก็ระยะใกล้
อันนี้คือไม่ต้องใส่แว่นเลยตาชัดแจ๋ว
นี่เห็นชัดแจ๋วนะ
อืมค่ะ
อันนี้มันก็ดีนะคือสะดวกดีคือไม่ต้องใช้แว่นไม่ต้องพกแว่นไปไหน
อืม อืม
แต่ว่าความคมชัดของภาพเนี่ย มันจะสู้แบบระยะเดียวไม่ได้
อ๋อ
ก็แต่อันนี้เป็นหน้าที่ของคนไข้ที่จะต้องเลือกเอาเอง
อ๋อค่ะค่ะ
นะ ว่าอยากจะได้แบบไหน
อืม
อันนี้
ค่ะ
ท่านนี้ถามว่า เขาจะเลือกกันแบบไหนเนี่ย
อืมใช่
เห็นไหม
ก็
เท่าที่ผ่านมานะ
แบบไหนเป็นที่นิยมเออ
เออเท่าที่ผ่านมาดูจากสถิตินะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่า ก่อยว่าเขาจะเลือกวิธีแบบไหน
ถ้าแบบไม่รู้ถ้าเป็นก่อนเราจะเลือกหลายชั้นนะเพราะว่าขี้เกียจใส่แว่น
คนไข้เลือกชั้นเดียว
<laughs> อ่า
นะเพราะว่า
เพราะมันเห็นชัดกว่าใช่ไหมแล้วก็ยอมใส่แว่นเอา
เฉพาะมันเห็นชัดกว่าแล้วก็สะดวกดีเพราะว่าคนที่มาทำผ่าตัดเอ่อ ต้อกระจกเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนสูงอายุแล้ว
อ่า
หมดวัยทำงานแล้วเกษียณแล้ว
อ่าก็ใส่แว่นตายาวก็ได้ไม่เป็นไร
ก็ก็ไปไปไหนก็มีไม่ต้องมีแว่นพกไปมากเท่าไหร่
อ่า อ๋อ
อ่านหนังสือก็น้อยลงทำงานก็น้อยลง
เอาแค่พอมองเห็น
แว่นก็ดูอ่านหนังสือก็น้อยลงเขาก็สะดวกดี
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ไหม
การผ่าตัดเนี่ยค่ะพ่อมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงถึงไหมคะ
ที่จริงแล้วความเสี่ยงเนี่ยมัน มีอันเดียวที่สำคัญนะคือเรื่องการติดเชื้อหลังจากผ่าตัด ซึ่งเดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าหลังผ่าตัดแล้วเนี่ยเราจะต้อง จะระวังอะไรบ้าง
ค่ะ
การ เสี่ยงจากการผ่าระหว่างผ่าตัดนี่ก็ก็ไม่ค่อยมีแทบจะ เกือบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยมั้ง
อืม
นะ เช่นบางทีอาจจะมีการแตกของไอ้ ไอ้ปลอกที่หุ้มเลนของเก่าที่เรามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
ทำให้วุ้นตาเนี่ยมันภายในลูกตาเนี่ยมันไหลออกมา อันนี้แต่เราก็ไม่เจอ
อืม น้อยมากเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
เมื่อออกมาก็ทำให้ตาแฟบไปจอประสาทตาลอกหลุดเนี่ย
อืม
อันนี้อย่าไปกลัวเลย คนที่ทำผ่าตัดอะ ทุกคนอะหลังจากผ่าตัดแล้วจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเกิดใหม่เลยนะมีโลกใหม่ของตัวเองเลย
พวกนี้ทำไปตั้งนานแล้วดีกว่าใช่ไหม
ใช่
อ่า
นะแล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรเลยนะ
แต่นั่นเพราะวิวัฒนาการของเครื่องไม้เครื่องมือในการผ่าตัดด้วยด้วยความเชี่ยวชาญของคุณหมอด้วยเนาะมันก็เลยทำให้ แทบจะเป็นความเสี่ยงเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมคะอืม
ใช่เครื่องมือตอนนี้ทันสมัยมาก
อืมค่ะ
นะแล้วก็มีการวัดวัดคำนวณโดยใช้คอมพิวเตอร์หมดเลยเพราะฉะนั้นการผ่าตัดเนี่ยออกมาแล้ว
อืม
พูดจริงๆแล้วอย่างความรู้สึกของพ่อนะตอนที่ทำหลังจากทำออกมาเนี่ย
ค่ะ
ออกมาเนี่ยเหมือนแกพูดได้เลยว่าเลนส์ใหม่เนี่ยดีกว่าเลนส์เก่าของเราอีก
อืมดีกว่าเลนที่มาจากธรรมชาติที่เรามา
ใช่
อืม
นะเพราะตอนนั้นมันขุ่นแล้ว
อืมค่ะ อ่าอ่าค่ะค่ะ
อืม ทีนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการดูแล ตัวเองหลังผ่าตัดเนี่ย
อืมอันนี้สำคัญอืม
เรื่องที่ สำคัญมากเลย
ค่ะต้องทำยังไงบ้างคะผู้ผู้ป่วยที่ผ่าตัด
นะ หลังผ่าตัดเนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อ ธรรมดาแล้วเนี่ยแผลเนี่ยจะหายดีแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วเนี่ย นับกันจริงๆเนี่ยเดือนนึงให้เวลาแค่เดือนเดียว หลังจากเดือนแล้วเนี่ยมันเหมือนคนปกติเลย
อืม อืม
นะ ไม่ต้องระมัดระวังอะไรมากนะ นะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยเขาจะให้เรา อยู่โรงพยาบาลหนึ่งวัน บางบางแห่งเขาก็ไม่ต้องอยู่นะ แต่นี้ทำไมอยู่ถึงวันเนี่ยหนึ่งวันอยู่หนึ่งวันนี้ก็เพื่อที่จะได้
อืม
มี พยาบาลคอยดูแลหยอดตาให้ ดูแลความสะอาดนะ แล้วก็ บางท่านก็แพทย์บางท่านก็ให้กลับบ้านเลย
ค่ะ
นะแต่พอกลับบ้านวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราต้อง ต้องมาดูอีก
ก็คือมาหาคุณหมออีก
ใช่เพราะนั้นก็นอนอยู่คืนหนึ่งดีกว่า
อ่า
ไม่ต้องกลับบ้าน
อ่า
นะ
ค่ะ
หลังจากผ่าตัดเนี่ย เขาก็จะ มานัดให้เราเนี่ยมาดูเป็นระยะระยะ
อืม
ส่วนมากก็ประมาณ วันรุ่งขึ้นก็มาดูทีหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสัปดาห์ นะ
ที่ผ่าตัดแล้ววันรุ่งขึ้นเขาเปิดตาเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะพ่ออ๋อเปิดตาเลยไม่ต้องใส่ฝาครอบแล้วเนาะค่ะอ่า
ใช่ เออเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนก็ดูอีกที
ค่ะ
สามเดือนดูอีกทีแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว
อืม ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะหลังจากผ่าตัดเนี่ย ระวังให้มากคือในวันแรกเนี่ยที่เราอยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะ
ค่ะ
เขาก็มักจะปิดตาไว้บางบางบางแห่งเขาก็ให้เปิดได้ แล้วก็หยอดยาตามเวลา นะ ใช้ฝาเนี่ยครอบเอาไว้ หรืออาจจะต้องใส่แว่นก็ได้ นะ ที่ห้ามเด็ดขาดคืออย่าให้น้ำเข้าตา
อ่าห้ามล้างหน้า
ห้ามล้างหน้า
อ่าฮะ
ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเอา
ค่ะ
นะถ้าน้ำเข้าก็ต้องรีบหยอดยาทันที อาบน้ำได้นะ แต่อาบช่วงต่ำมาจากลูกตา
ห้ามหน้าโดนน้ำอืม
เอ่อต่ำก็ไหลลงมา
อืม
สระผมก็ได้
แต่อันตรายนิดนึง
นะ แต่ต้องให้นอนให้คนอื่นสระอย่าให้เข้าตา
อืม ค่ะ
อย่าลืมว่าถ้าน้ำเข้าตาต้องรีบเช็ดให้แห้งให้สะอาด แล้วก็หยอดยาทันทีนะ
อืม ค่ะ
เมื่อกลับไปอยู่บ้านแล้วเนี่ย นะ เขาจะเอายาให้เราเนี่ยหยอดเป็นระยะระยะ ตามเวลาเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้นถึงเวลาก็ต้องหยอด นะก่อนหยอดยาเนี่ย คนหยอดเนี่ยก็ต้อง ล้างมือให้สะอาด
อืม
นะ ทุกครั้ง
อันอันนี้แสดงอันนี้เราหยอดเองได้ไหมหรือว่าต้องมีผู้ดูแลที่ช่วยเราหยอดในช่วงแรกๆอ่าค่ะ
หยอดเองก็ได้ นะแต่ถ้ามีคนช่วยหยอดให้มันก็สะดวกดี
สะดวกดีอืมค่ะ
นะที่แต่ว่าต้องความสะอาดเนี่ยต้องระวัง
ค่ะ
ถ้าปวดตาหลังจากนั้นอาจจะมีปวดบ้างนะก็ทานยาแก้ปวดได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยมีที่ห้ามไม่ควรนะ ที่ทำแล้วมันจะเกิดอันตรายต่อ ตาที่เราทำผ่าตัดไว้เนี่ยนะ อันแรกก็คือห้ามขยี้ตาเลยนะ
อืม
ห้ามมือเอาไปยุ่งเกี่ยวกับตา
ค่ะ
นะเวลานอนก็ต้องมีฝาพลาสติกครอบไว้เคยเห็นไหม
เห็น
นั่นแหละต้องครอบให้เวลานอน นะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่มันกระทบกระเทือนต่อ ตาของเราอ่ะ
ค่ะ
เช่นไป ทำสวน รดน้ำต้นไม้
ที่มีความเสี่ยงที่อะไรจะกระเด็นเข้าตา
ใช่
อ่า
ล้างรถกวาดบ้าน
อ่าฝุ่นอาจจะเข้าตา
ใช่ยกของหนักนี้ก็ไม่ได้นะ
อ่า อ่าค่ะ
ไม่คือจะได้ไม่ให้ตากระทบกระเทือน
ค่ะ
นะ เวลาไอ จาม หรือเบ่งเนี่ย เวลาท้องผูกเนี่ยนะ
อืม
มันก็มีผลกระทบกับลูกตาในเจ็ดวันแรกเนี่ยระวังมากๆแปรงฟันก็ต้องไม่ให้แรงนะ
อืม อืม ต้อง
บางคนแปรงจะต้อง กระเทือนไปถึงลูกตา
<laughs> เอ่อทำอะไรต้องให้เบาๆไว้ก่อนนะช่วงนี้เนาะอ่าค่ะ
เออ ไม่ให้ก้มศีรษะเนี่ยต่ำลงไปต่ำกว่าเอวนะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องระวังค่ะ
เวลาเราก้มหน้าเราจะรู้สึกไหมว่าตาเราตึงๆความดันในลูกตามันจะสูงขึ้นนะ
ใช่ใช่ อืม
เวลาเราก้ม นะ แล้วก็เวลาทานอาหารเนี่ย ก็ต้องทานอาหารอ่อน
อืม
นะ พวกแข็งและเหนียวต้องขบเคี้ยวเนี่ย
อืม
อันนี้มันจะกระเทือนไปถึง
มันห้ามกินน้ำแข็งห้ามกินอะไรแข็งแข็งอืม
ลูกตา น้ำแข็งก็อมได้ไม่เคี้ยว
ห้ามเคี้ยวอืมค่ะ
เออ เนี่ยอันนี้ในการใช้สายตาถามว่ามองอะไรไหมที่จริงก็มองได้นะ แต่ว่าอย่าใช้ สายตามากในสองสามวันแรกอะ หลังจากนั้นก็จะดูทีวีดูอะไรก็ทำได้
อืม อืม
นะ ไม่ควรจะเดินทาง นะเพราะเพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยเอออาจจะกระทบกระเทือน
อืม
เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมากระเทือนไปถึงตา
ค่ะ
ไม่ควรจะไปไหน
อืม
นะ แล้วก็ เวลานอนตะแคงเนี่ย ก็อย่าเอาข้างที่เป็นตาที่ทำผ่าตัดลง
อืมให้ให้ตะแคงอีกข้างหนึ่ง
นะ ใช่
อืมเอ๊ะช่วงนี้นี่ไม่ควรออกกำลังกายด้วยไหม
มันกระเทือนถ้าทำอะไรแล้วมันออกกำลังกายกระเทือนต่อไปถึงลูกตาเนี่ยก็ไม่ควร
ช่วง ก็ไม่ควรก็งดไว้ก่อน
ไม่ควรทำ
ค่ะ
นะ ถ้ามีอาการผิดปกติเช่นปวดตาหรือตาแดงหรือมีขี้ตา
อืม
หรือตามาเกิดมัวขึ้นมาเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะ ไม่ต้องรอตามนัดสิ่งที่พูดมาทั้งหมดที่ควรระวังเนี่ยมันจะเข้มงวดอยู่ตอน
อืม อืม
เจ็ดวันแรก
เจ็ดวันแรกที่หลังผ่าตัดค่ะ
หลังผ่าตัดถ้าถ้าเลยเดือนหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็เหมือนคนปกติแล้ว
อืมค่ะ
นะ ส่วนมากพอหลังจากสามเดือนก็ ก็ปล่อยแล้ว
อืม
นะ
ทีทีนี้มีคำถามนิดนึงค่ะเพราะที่เราคุยกันครั้งที่แล้วว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเขาก็จะผ่าเฉพาะตาข้างที่เป็นถูกไหมคะเขาจะไม่ผ่าสองข้างพร้อมกัน
ใช่
ใช่ไหมก็คือข้างไหนเป็นที่ที่พ่อบอกว่าสุกแล้วเงี้ยก็คือก็คือผ่าข้างนั้นก่อน ใช่ไหมคะแล้วก็ดูแลให้มันหายดีก่อน
แต่บางทีเนี่ยถ้าเป็นพร้อมกันทั้งสองข้าง
มีไหม
แล้วใกล้เคียงกัน นะลักษณะของความขุ่นเนี่ยใกล้เคียงกันเขาก็ทำสองข้างเลย
โอ้เหรอฮะอืม
แต่ว่าเขาไม่ได้ทำในวันเดียวกัน
อ๋อ
เขาจะทำตาข้างนี้ก่อนสมมติตาทำตาข้างซ้าย
ค่ะ
พอตาข้างซ้ายทำในวันรุ่งขึ้นมาดูคนไข้เห็นชัดเจนทุกอย่างเรียบร้อย วันรุ่งขึ้นทำอีกข้างเลย
อ๋อก็ได
เขาจะทำใน
้
นั่นไปเลย
เออจริงก็ดีเหมือนกันเนอะอืมทำพร้อมๆกันไป
แต่ส่วนมากเขา เท่าที่สังเกตดูว่าส่วนมากจะเป็นทีละข้างนะเพราะตาที่เป็นสองข้างนะว่าจะไม่ไม่พร้อมๆกันหรอกจะห่างกันอย่างพ่อนี่ห่างกันตั้งยี่สิบกว่าปี
อืม อ่าใช่ใช่
ของนะ
ค่ะ พ่อคะมีแล้วมีคำถามที่ท่านผู้ฟังสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยว่าถ้าเกิดสมมติเราผ่าตัดแล้วแล้วก็ผ่าหลังจากเดือนหนึ่งแล้วทุกอย่างเป็นปกติแล้วทีเนี้ย ถ้าคนที่เขาเลือกเลนส์ที่เป็นเป็นเลนส์เดียวที่เมื่อกี้เราคุยกันนะคะว่าเออมันอาจจะมีสายตายาวอย่างเดียวสายตาสั้นอาจจะยังต้องคงมีอยู่อย่างเงี้ยเขาควรจะต้อง เปลี่ยนเปลี่ยนแว่นยังไงหรือต้องปฏิบัติตัวยังไงคะหลังจากนั้นเนี่ย
คือหลังจากที่ ที่ใส่ ทำผ่าตัดแล้วนะแล้วก็ใส่เลนส์เทียมเข้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่า
ส่วนใหญ่แล้วใส่แล้วจะอยู่ไปตลอดชีวิตเลย
ค่ะ
เลนส์เทียมนี่จะทนกว่าเลนส์ของจริงๆ
ของธรรมชาติอีก
ของธรรมชาติ
ค่ะ
นะจะอยู่ไปตลอดชีวิตเมื่อเราตัดสินใจอะไรเงี้ยมันต้องเด็ดขาดแล้ว
อืม
ไม่ใช่ว่าตัดสินใจว่าเลือกเอ่อ เลนส์เดียว
อ่า
นะระยะเดียวแต่พอทำเสร็จแล้วพออยู่ใช้ไปได้สักปีปีปีสองปีอยากจะเปลี่ยนมาเป็นหลายระยะให้หมอถอดออกแล้วใส่ใหม่ก็ไม่มีใครก็ทำให้อะ
ไม่ได้ละ อ่าค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็เท่าที่สังเกตมาทุกอย่างก็ ก็เรียบร้อยที่มีปัญหาก็คือคนที่ ใส่เลนส์เทียมหลายระยะเนี่ย
อืม
ส่วนมากเขาจะเป็นพวกที่ ไม่อยากสวมแว่นไม่ได้รำคาญ ที่สวมแว่นแล้วรู้สึกรำคาญเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราใส่อยู่ประจำนะมันก็ มันก็ไม่รู้สึกอะไรนะที่จริงแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ถือแว่นเนี่ย จะมองว่าเป็นเครื่องประดับก็ก็ดีก็ก็ดีเหมือนกันนะ
บางคนใส่แว่นแล้วสวยกว่าไม่ใส่เนาะ
ใช่บางคนใส่แว่นพอถอดแว่นแล้วหน้าจืดเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้น
อ่า
ไม่ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกนะ
คือคนที่ผ่าแล้วอย่างที่เลือกเลนเดียวอย่างที่พ่อบอกก็คืออาจจะต้องไปวัดสายตาใหม่ถูกไหมคะไปทำแว่นใหม่ไปเปลี่ยนแว่นใหม่ให้มันเข้ากับสายตาของเรา
คือถ้าเปลี่ยนแล้วแว่นใส่แล้วมองไกลใช่ไหม
ที่เรา อ่าใช่
เราก็ไปไปทำแว่นที่อ่านหนังสืออันเดียวเท่านั้นพอ
อันเดียวจบอืมค่ะ
นะแค่นั้นไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วก็พกติดตัวไป
อื
นะ
มค่ะ ส่วนการปฏิบัติตัวอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรก็คือจะต้องออกเวลาตากแดดก็ ออกไปหมายถึงว่าออกไปข้างนอกก็ยังต้องใส่แว่นตาดำอยู่อย่างนี้ไหมเพื่อป้องกันแสงอะไรอย่างนี้ยังต้องทำอยู่ไหมคะ
อันนั้นเป็นของธรรมดาถึงคนจะไม่เป็นต้อกระจกก็ควรจะทำอยู่แล้ว
ควรต้องทำอย่างนั้น
เพราะ
อืม
ในเขตเมืองร้อนของอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยแดดมันจัดเหลือเกิน พวกนี้จะทำให้สายตาเสีย
อืม อืม
นะทำให้เกิดต้อหินได้ด้วย
ค่ะ อืม
นะ
เวลาทำคอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้
เออ
แว่นกรองแสงสีฟ้าอะไรก็ยังต้องปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะคะถึงแม้จะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่เป็นต้อกระจกแล้วผ่าตัดไปแล้วเนี่ยก็อย่าปล่อยไปเลยนะ
ค่ะ อืม
อย่าลืมนึกถึงต้อหินนะ
อืม
ซึ่งเราจะพูดกันคราวหน้า
ใช
เพ่ราะว่าคนที่ผ่าตัดต้อกระจกแล้วบางทีก็ปล่อยนึกก็ไม่เป็นอะไรแล้วที่จริงต้อหินโผล่มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ๋อเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่หลายๆท่านอาจจะ
ใช่
ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวในครั้งหน้านะคะเรากลับมาคุยกันนะคะจริงๆเรื่องเรื่องตาสำหรับผู้สูงอายุนี่ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะมีต้อหินต้อลมต้อเนื้อใช่ไหมคะพ่อ
ใช่
อ่านะคะงั้นเดี๋ยว
คราวหน้า
ใน อ่าครั้งหน้านะคะเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ต้อต้อหินต่อนะคะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก่อนกับคุณพ่อขอต้องขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ